ข้อสามสิบสาม พระเจ้าช้างเผือกหมายถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ข้อหนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ข้อสอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ข้อสาม สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ข้อสี่ รัชกาลที่สอง อ่ะ ทีนี้ ชื่อเนี้ยค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย คือคำว่าพระเจ้าช้างเผือกเนี่ย มันหมายถึงกษัตริย์พระองค์หนึ่ง จะเล่าให้ฟังว่าพระเจ้าช้างเผือกในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาได้หมายถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ถามว่าทำไมสมเด็จพระมหาจักรพรรดิถึงได้ชื่อว่าพระเจ้าช้างเผือก เพราะว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ของอยุธยาองค์ที่สิบห้าแห่งราชวงศ์สุวรรณภูมิ ที่พระองค์ทรงได้ชื่อว่าสมเด็จพระพระเจ้าช้างเผือกเนี่ย เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่สามารถจับช้างเผือกได้มากเนี่ยถือเป็นผู้ที่มีบารมีสูงถูกปะและในสมัยนั้นเนี่ยพระองค์สามารถมีช้างเผือกไว้ในครอบครองถึงเจ็ดเชือก เขาก็เลยบอกว่าพระองค์เนี่ยแหละทรงเป็นพระเจ้าช้างเผือกเพราะว่าถือเป็นคนที่มีบุญบารมีสูง มีช้างเผือกไว้ในครอบครองเยอะ เขาก็เลยตั้งขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเขาถามว่าพระเจ้าช้างเผือกหมายถึงพระมหากษัตริย์องค์ใดน้องก็ต้องตอบเลยว่ามันหมายถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เพราะว่าเป็นกษัตริย์ที่มีการครอบครองช้างเผือกมากที่สุดถึงเจ็ดเชือกนั่นเอง ส่วนพระนเรศวรมหาราชไม่เกี่ยวถูกไหม พระนเรศวรเกี่ยวกับการกอบกู้เอกราชจากพม่าถูกไหม พระนารายณ์ก็เกี่ยวกับพวกศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ส่วนรัชกาลที่สองคือเป็นเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์แล้วไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านอยุธยาเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องที่เกี่ยวกับพระเจ้าช้างเผือกก็ต้องตอบข้อสามนะ คือหมายถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งราชวงศ์สุวรรณภูมิของอยุธยานั่นเองค่ะ